แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ณ บ้านร้างแห่งนี้ที่บ้านลำพู ได้มีหญิงสาวเข้ามาผูกคอตาย จากนั้นก็มี
พยายามมาแล้ว
นี่คือมวลสารบางอย่าง มันมาเป็นเสียงครับผม นั่นไงมาแรงซะด้วย
ท่านผู้ชมลอง
ท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศรอบข้างครับผม และทีมงานของเรา ตอนนี้รู้สึกสัมผัสได้ว่า
นั่งฟังเสียง
มีมวลงานหรือพลังสารบางอย่างซ่อนอยู่
นั่งฟังเสียง
นี่ครับ คือเสียงลึกลับที่เราได้ยิน
กระเป๋าเขียวกระเป๋าเขียวกระเป๋าเขียว
กระเป๋าเขียว มีรอนสันมาจุดเผาเลย
หันกล้องอยู่ถึงไหนเออ
นี่คือเสียงลึกลับของบ้านร้างแห่งนี้
คุณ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 ผู้ชมครับ เราจะเราจะต่อไปเราจะเข้าไปสำรวจภายในบ้านร้างแห่งนี้นะครับ
มึงจะไปเหรอ
เราอาจจะพบมวลงานหรือพลังสารบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
ตามเรามาเลยครับผม
คุณคุณผู้ชมครับ และนี่นี่ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็น เขายังรู้ตัวอยู่ครับ เป็นมวลงานเป็นมวลงาน เป็นมวลงานที่เอ่อเรียกได้ว่าสิ้นสภาพไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นที่สดๆครับ ที่เอ่อมีการมีหญิงสาวถูกฆ่าข่มขืน แล้วตอนนี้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 เอ่อพี่ชายนะครับ พี่ชายก็ได้ทำการลองของนะครับซึ่งเป็นการลบหลู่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 จริงๆครับ
ลองของใช่ครับ
ลบหลู่เอ่อ
ใช่แล้วครับ
หญิงสาวที่ถูกข่มขืนอยู่ตรงนี้
ทับที่ครับทับที่ครับ
ดูครับเขานอนทับที่คนตายครับ
ใช่แล้วครับผม
นี่คือ นี่คือเราสร้างบรรยากาศแบบมีเสียงดนตรีนิดนึงนะครับ โอเคครับ เราคอยติดตามชมตอนต่อไป